ที่ผมถืออยู่นี้เป็นไฟฉายตัวใหม่ที่ผมได้มาจากค่าย ACEBEAM รุ่น EC20 เป็นไฟฉาย EDC ที่สวยงามมากๆหนึ่งตัวที่อยากรีวิวให้ทุกคนดู มาดูรีวิวไฟฉายตัวนี้กัน EC20 ราคาขายอยู่หน้าเว็บอยู่ที่ 59 ดอลลาร์ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 2,100 ในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีตัวคู่มือ สายชาร์จ Type C 1 เส้น สายรัดข้อมือที่ปั๊มโลโก้ ACEBEAM ไว้ แบบนี้ ยาง O-ring 2 เส้น กับใบประกัน ไฟฉายตัวนี้มีประกันนานถึง 5 ปี ตัวไฟฉายด้านในจะมีแบตเตอรี่อยู่ 1 ก้อน เป็นแบต 18650 ขนาดความจุที่ 3,300 มิลลิแอมป์เป็นแบตเตอรี่ recharge ที่สามารถชาร์จแบตผ่านตัวแบตเตอรี่โดยตรง ผ่านสาย Type C แบบนี้ได้เลย เรามาดูที่ตัวไฟฉายตัวนี้กัน ตัวไฟฉายทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง มีมาตรฐานการตกที่ 1.5 เมตร กันน้ำ IPX8 ลงน้ำลึกได้ 2 เมตร ที่ผมชอบมากๆ คือตัวลวดลายกันลื่นที่มากับไฟฉายตัวนี้ ออกแบบได้สวยมากๆ ปุ่มกดจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ มีไฟบอกแสดงสถานะของแบตเตอรี่ ตรงด้านข้างจะมีตัวที่หนีบเอาไว้หนีบกระเป๋าเสื้อกางเกงได้ ตรงตูดจะเป็นแม่เหล็ก แบบนี้ใช้ติดยึดกับคานราวเหล็กตรงไหนก็ได้ เป็นไฟฉาย EDC ที่เหมาะสำหรับการพกพา เพราะไฟฉายตัวนี้มีขนาดแค่ 10.5 เซน น้ำหนักอยู่ที่ 170 กรัม รวมแบตเตอรี่แล้ว ตัวเม็ดไฟของไฟฉายตัวนี้จะใช้เม็ดไฟ High Power 3 เม็ดแบบนี้ ที่ให้ความสว่างแรงสุด 2,500 ลูเมน สว่างแรงมาก มาตรฐานทั่วไปในการใช้งานไฟฉาย 2,000 ลูเมน คือเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแน่นอน ตัวนี้ได้ 2,500 ลูเมน แสงสว่างพุ่งได้ไกล 370 เมตร และใต้เม็ดไฟ High Power จะซ่อนเม็ดไฟ RGB อยู่ เป็นเม็ดไฟที่ไม่ได้เน้นความสว่าง แต่เน้นเรื่องของความเท่มากๆ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน หรือเป็นไฟสลับสีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ACEBEAM เขาเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของเม็ดไฟ RGB แบบนี้ เป็นไฟฉายที่มีความเท่โดดเด่นในตัวที่เป็นของ ACEBEAM เองไม่เหมือนค่ายอื่น เรามาดูกันที่ความสว่างเวลาใช้งานจริงตอนคืนจะเป็นยังไง ไปดูกัน
EC20 ปรับความสว่างได้ทั้งหมด 6 โหมด การใช้งานทั่วไปโหมด Low โหมด Medium เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ดับเบิลคลิก 2 ทีเป็นโหมดเทอร์โบ ดับเบิลคลิก 3 ทีเป็นโหมดไฟกระพริบ ตัวไฟฉายจะจำการตั้งค่าความสว่างครั้งสุดท้ายเมื่อเราใช้งานในครั้งถัดไป เป็นไฟฉายตัวเล็กที่ให้ความสว่างแรงมากๆอีกหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับพกพา ตอบโจทย์ในการใช้งานเมื่อจะออกไปเดินป่าแคมปิ้งทำงานในชีวิตประจำวันตอนกลางคืน
สำหรับชั่วโมงการทำงานและก็ความสว่างของเจ้า EC20 ผมจะขึ้นให้ตามรูปนี้ สามารถกดหยุดอ่านดูได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิวไฟฉาย EC20 ไฟฉาย EDC คุณภาพจากค่าย ACEBEAM ถ้าหากว่าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ อย่าลืมหัวใจ Follow ติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ